เริ่มคุยกันเรื่องธุรกิจ
ลงทุนเท่าไหร่
11 ล้านค่ะ
คุณน่ะ
12 ล้านค่ะ
12 ล้านคุณล่ะ
ของหนูตอนนั้น2.5 ล้านค่ะ
25 ล้าน5แสน3 คน
ค่ะ
โอ้โห
เขาอยู่กรุงเทพหนูอยู่โคราชประมาณ2 ปีเราก็แต่งงานกันค่ะ
คุณทำงานอะไร
ขายทุเรียนขายส่งค่ะพอแต่งงานกันก็มีลูกปี53
คุณเองเคยไปที่กรุงเทพไปอยู่กับเขาไหม
คือตอนนั้นซื้อบ้านที่กรุงเทพอะค่ะไว้หลังหนึ่งไปอยู่ตอนที่ลูกคนโตอะยังเด็กๆอยู่แค่ปี2 ปีเพราะว่าหนูต้องทำงานอยู่โคราชอะค่ะขายของคือเราขายของทุกวันนะคะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านของใคร
บ้านหนูค่ะ
เขาอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียวโดยที่คุณเองก็ไม่เคยไปนอนอยู่กับเขาเลยเหรอ
ช่วงที่ทุเรียนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปจนมาเกิดปี57นะคะเขาก็มาจดทะเบียนอันนี้เขาก็ขอจดทะเบียนเองปี58เขาก็มาขอหย่า
ฮะเพราะอะไรอ่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจะไปเริ่มทำงานรับเหมา เผื่อมันมีปัญหากับที่ทำงาน เราก็ เธอกับบ้านอยู่ลูกแบบอยู่กับลูกก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเธอไม่รู้เรื่องอะไร
คุณยอมหย่าไหม
ก็ยอมหย่าค่ะ
วันดีคืนดีคุณสองคนมาอยู่ด้วยกันปรากฏมันมีไลน์ที่แบบขอแอดเป็นเพื่อนขึ้นมาเด้งมาปึ้ง
เป็นรูปคู่ของผู้ชายกับผู้หญิง
อุ้ยแล้วยังไงคุณถามผัวไหม
ถามค่ะเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ในออฟฟิศ แล้วทำไมต้องถ่ายรูป ตั้งโปรไฟล์เขาก็บอกว่ามันถ่ายกันหลายคนแต่มันเป็นมุมที่เขาอยู่กัน2 คน มันก็จบเรื่องนี้ไปหนูก็ไม่และตั้งแต่นั้นก็ไม่มีเรื่องผู้หญิงอีกปี60ไปมีปัญหากับคนมีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเราอย่าเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วนะเข้าไปไม่ได้แล้วไอ้บ้านที่ซื้อแล้วเขาอยู่อะค่ะ
ที่ซื้อไว้ ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันเป็นอันตรายกับเขา
ทั้งที่เราเป็นคนซื้อบ้านหลังนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
ในช่วงปี 61 เนี่ยเขาเริ่มทำตัวเป็นเทพบุตรมากยิ่งขึ้น
อุ้ย
ด้วยการพาครอบครัวของกลุ่มนี้ไปเที่ยวเมืองนอกไปประเทศญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นมาลดีฟ
ญี่ปุ่น
ไป
ตังใคร
มีเขาบอกว่าเป็นทางบริษัทออกให้
บริษัทออกให้พาไปเที่ยว
เขาอ้างว่าเขาทำโปรเจกต์เนี้ย500 ล้าน
โอ้ยเหรอ
500 ล้าน1,000 ล้านอะไรเขาจะพูดอย่างนี้แล้วโปรเจกต์เนี้ยผ่านเจ๊ก็ให้เป็นโบนัสพาครอบครัวไปเที่ยว
เที่ยวกันสนุกสนานเฮฮาเสร็จปุ๊บเขาบอกเลยบอกว่า ลงทุนไหม
เริ่มคุยกันเรื่องธุรกิจ
เขาทุนอะไร
ชวนทำส่งออกเนี่ยค่ะ
ลงทุนเท่าไหร่
11 ล้านค่ะ
คุณน่ะ
12 ล้านค่ะ
12 ล้านคุณล่ะ
ของหนูตอนนั้น2.5 ล้านค่ะ
25 ล้าน5แสน3 คน
ค่ะ
โอ้โหเขาหลอกยังไงเขาทำแบบไหนวิธีการมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าซื้อหจก.มา
ห้างหุ้นส่วนจำกัดอันหนึ่งมา
ค่ะ แล้วก็เอาหนังสือรับรองมาให้เราดูว่าเนี่ยมันเป็นชื่อของเรา2 คนแล้วนะ ค่ะหนูก็เชื่อว่าเป็นของหนูตลอด ก็เริ่มทยอยเงินลงทุนเข้าไปในหจก.พอมันครบ3 ปีเราก็ทวงถามเขาก็บ่ายเบี่ยงออกไม่ได้ติดนู่นนี่นั่น
เขาอ้างว่าการที่จะไปเอาบริษัทเนี่ยไปส่งออกได้เนี่ยจะต้องมีหนังสือค้ำประกันของธนาคารต้องมีเงินแช่อยู่ในบัญชีเนี่ย105 ล้านเป็นระยะเวลา3 ปี
105 ล้าน
ครับ
3 ปีเพื่อจะได้ส่งทุเรียนออกได้ต
ครับ ใช่ครั้บ
องมีเงินอยู่ในธนาคาร105 ล้าน
ใช่ครับคราวนี้พอหลังจากที่ครบ3ปีน้องเขาก็ไปถามเอ๊ะทำไมถึงยังไม่ได้นะครับทางนู้นก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าเอกสารจากจีนยังไม่มาจนมาเดือนกุมภาพันธ์ครับทางนี้เขาไปคัดหนังสือรับรองห้างหุ้นส่วนมาดูพี่หนุ่มปรากฏไม่มีชื่อเขา
อ้าวแล้วเป็นชื่อใครอ่ะ
เป็นชื่อใครก็ไม่รู้เอกสารที่เอามาโชว์เมื่อปี63นั่นคือเอกสารปลอมครับ
อุ้ยคุณได้มีการไปถามธนาคารไหมว่าไอ้75 ล้านบาทอันเนี้ย
เขาไปถามแล้วแต่ว่าธนาคารเนี่ยบอกว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับห้างหุ้นส่วนใช่หรือให้ดูไม่ได้เขาก็เลยไปแจ้งความหลังจากนี้มันมีอยู่อีกก้อนหนึ่งที่มี
ให้ดูไม่ได้
ค่ะ
การโอนกันอีก2.5 ล้านครับคืออันนั้นโอนเข้าไปยังบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งผู้ชายเนี่ยอ้างว่าให้เอาไปมัดจำตู้คอนเทนเนอร์เพื่อส่งออกมารู้ว่าบริษัทที่น้องผู้หญิงเนี่ยโอนเงินเข้าไป2.5 ล้านเพื่อมัดจำค่าตู้เป็นแฟนใหม่ของผู้ชาย
ก็คือคนที่อยู่ในรูปที่โปรไฟล์ที่เด้งมาในหน้าไลน์คุณหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้โห
น้องก็เลยเข้าไปดูบ้านที่เขาห้ามเข้าไปนั่นแหละก็เลยได้ไปพบกระเป๋าเดินทางที่มีหมายเลขเที่ยวบินนะครับว่าบินไปญี่ปุ่นคือผู้ชายคนนี้บินไปพร้อมกับครอบครัวแล้วก็พร้อมกับผู้หญิงคนนี้ด้วย
ผู้หญิงนั่งอยู่ในเครื่องบินลำนั้นด้วย
น่าจะใช่
โอ้
อยู่กับน้องเขาเนี่ยวันไปนะครับแล้วแกก็หายไป3วันและวันกลับก็โผล่กลับมาแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าผู้หญิงคนที่เราโอนเงินไปให้2.5 ล้านเนี่ยคือภรรยาใหม่ของแฟนของสามี นะครับยิ่งไปกว่านั้นมีอีกบริษัทหนึ่งครับ ที่เขาเปิดมาเนี่ยครับเป็นบริษัทที่ค้าขายกับน้องเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้ว
เขาทำหนังสือเหมือนมาว่าจ้างเราทำงานทำทุเรียน
นะครับเอาไปมาบริษัทที่มาว่าจ้างก็คือบริษัทที่เขาไปเปิดมาใหม่กรรมการก็คือคนเดียวกันครับกับบริษัทที่รับเงิน2.5 ล้านเมื่อสักครู่
ก็เป็นผู้หญิงคนใหม่
เป็นผู้หญิงคนใหม่
ของผู้ชาย
ใช่ครับ
ทำการค้ากับเมียเขาเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเห็นเขาบอกมีสมุดคู่มือคาทอลิกของสามีคืออะไรฮะ
อันนี้คือของปี60แต่มีการจัดงานแต่งงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งในปี59ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะช่วงนั้นน่ะคุณยังคบหาเป็นผัวเมียเขาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณไปเที่ยวเนี่ยประมาณปีไหน
61ค่ะ
นั่นแสดงว่าปี60เขาแต่งงานใหม่แล้ว แล้วเขายังย้อนกลับมาพาพวกคุณไปเที่ยวเพื่อที่จะหลอกพวกคุณ
ค่ะ
ใช่
โดยที่เมียเขาใหม่เมียใหม่เขาก็รู้เฮ้ยมันสุดนะอันเนี้ยอันนี้ภาพของผัวคุณกับเมียใหม่เขาไปที่เดียวกันเลย
ค่ะ
สะพานนี้เลยที่เขาไปถ่ายกับลูกทำไมใจมันดำหนึ่งเลยนะเบ็ดเสร็จคุณเสียกับผู้ชายคนนี้ไปเท่าไหร่
40 ล้านได้ค่ะ
ของคุณน่ะเหรอ
ค่ะ
เช็ดโด
แต่พี่หนูน่าจะโดนเยอะมาก
คุณโดนประมาณเท่าไหร่
70 ล้านได้มั้งคะ
70 ล้านตัวผู้ชายนี่แม่งโคตรอำมหิตเลยอะล่าสุดเนี่ยนะฮะทางทีมงานบอกว่าเขาได้มีโอกาสพูดคุยกับทางฝั่งของผัวคุณด้วยผัวเขาบอกว่าเขาไม่คุยด้วย เขาให้ทนายดำเนินการเงินจ้างทนายก็เงินพวกคุณนั่นแหละ
ก็ไม่เป็นไรครับสู้เลยครับจะได้ติดนานๆคือถ้าเกิดสู้ติดแน่แพ้ติดนาน